บทที่3 part 4 ทางออกที่ไม่คาดฝันเป็นสาเหตุใหญ่ที่สุดของการเก็บเงินไม่อยู่ ประเด็นสำคัญที่สุดสำหรับการเก็บเงินคือ คุณต้องสมมุติทางออกที่ไม่คาดฝันไว้ล่วงหน้า ปกติแล้วเงินที่เราใช้นอกจากค่ากินค่าอยู่ที่ต้องใช้ทุกเดือนแล้ว ยังมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเสมอ การเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ การใส่ซองช่วยงานศพ ค่าซ่อมรถ ค่าภาษีรถยนต์ที่เรียกเก็บปีละครั้ง หรือเบี้ยประกันชีวิตที่จ่ายเป็นรายปี ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน เคยไหม เวลาที่คิดแล้วว่าเดือนนี้จะนำเงินส่วนที่เหลือไปฝากให้มากกว่าเดิม แต่จู่ๆก็มีรายจ่ายเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ฝากเงิน ทุกครั้งที่มีรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน อย่าว่าแต่จะฝากเงินเลย ยังไปทำเงินเก็บร่อยหรออีกด้วย รายจ่ายที่ไม่คาดฝันเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดของการเก็บเงินไม่อยู่ ผมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการหมุนเงินแก่ผู้บริหารธุรกิจอยู่เสมอ ซึ่งหัวใจสำคัญของการควบคุมการหมุนเงินของบริษัท ก็คือทำให้บริษัทมีเงินเหลือ ธุรกิจสามารถเริ่มต้นได้แม้ไม่มีเงิน แต่ถ้าเงินหมดธุรกิจก็ไปไม่รอด หรืออาจไม่ก้าวหน้า โดยปกติแล้ว ถ้าบริษัทมีเงินเหลือ แสดงว่ามีการหมุนเงินเป็นไปได้ด้วยดี แล้วเราจะควบคุมการหมุนเงินได้อย่างไร หรือทำให้บริษัทมีเงินเหลือได้อย่างไร เวลาให้คำแนะนำเรื่องนี้ สิ่งที่ผมบอกให้ผู้บริหารทำเป็นอันดับแรก คือการยกตัวอย่างรายจ่ายที่ไม่คาดฝันทั้งหมดที่นึกได้ รายจ่ายที่ไม่คาดฝันหลักๆของบริษัทเช่น การเสียภาษี การสั่งซื้อเนื่องจากได้รับออเดอร์ใหญ่ และการลงทุนไปกับเครื่องไม้เครื่องมือ ซึ่งบ่อยครั้งที่รายจ่ายที่ไม่คาดฝันเหล่านี้ ส่งผลให้การหมุนเงินของบริษัทแย่ลงอย่างรวดเร็ว พูดอีกอย่างคือ การควบคุมรายจ่ายที่ไม่คาดฝันได้ดี เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการควบคุมการหมุนเงิน ในกรณีเงินของบุคคลทั่วไปก็เช่นเดียวกัน ประเด็นสำคัญในการเก็บเงินของบุคคลทั่วไปก็คือ การควบคุมรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน จงอย่าลืมว่าทุกคนย่อมมีทางออกของเงินที่ไม่คาดฝันนะคะ เก็บเงินไปเพื่ออะไร บางคนถือว่าการเก็บเงินเป็นวัตถุประสงค์ในชีวิต บางคนตั้งเป้าว่า อีก 10 ปีข้างหน้าจะมีเงินเก็บ 10 ล้าน อีก 20 ปีจะมีเงินเก็บ 20 ล้าน แล้วกินอยู่อย่างกระเม็ดกระเหม่ แต่ผมมองว่าการดำเนินชีวิตแบบนั้นค่อนข้างไร้แก่นสาร เงินคือหนทางที่ทำให้อะไรบางอย่างกลายเป็นความจริง คือหนทางให้เรามีชีวิตอยู่ คือหนทางที่ทำให้ฝันเป็นจริงหรือบรรลุเป้าหมาย และคือหนทางที่ทำให้ใครสักคนมีความสุข ทว่าการใช้หนทางเหล่านั้นเป็นวัตถุประสงค์ในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนที่เก็บเงินอย่างเอาเป็นเอาตายโดยไม่มีวัตถุประสงค์อะไรเลยในชีวิต อนาคตที่รอเขาอยู่ คือการเป็นได้แค่คนหลงเงิน คนมีตังค์ไม่ใช่คนหลงเงิน คนมีตังค์เป็นคนที่อยู่กับเงินอย่างมีความสุข เป็นคนที่รู้ว่าการมีเงินอย่างเดียว ไม่ใช่ความหมาย และจะใช้เงินให้เกิดคุณค่า เป็นคนที่รู้ดีว่าถ้าจะใช้เงินก็อยากใช้อย่างมีความสุข การตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าเก็บเงินไปเพื่ออะไรนั้นเป็นสิ่งจำเป็น วัตถุประสงค์ของการเก็บเงินจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าถามผม ผมจะตอบว่าเพื่อเพิ่มทางเลือกให้ชีวิต การมีทางเลือกเยอะ ไม่ว่าในสถานการณ์ใด ก็ย่อมทำให้ชีวิตสำราญมากกว่า เช่น เวลาจะกินอะไรสักอย่าง ระหว่างมีเงินแค่100กับเงิน 10,000 ความหลากหลายของการเลือกเมนูอาหารจะแตกต่างกันมาก หรือการใช้ชีวิตในวันหยุด ระหว่างการไม่มีเงินใช้จ่ายอย่างอิสระ กับการมีเงิน 10,000 เยน ทางเลือกก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้ามีเงิน 10,000 เยน จะไปดูหนังก็ได้ ไปกินข้าวนอกบ้านก็ได้ หรือจะนอนเล่นอยู่กับบ้านโดยไม่ใช้เงินก็ยังได้ และแม้จะเป็นการอยู่บ้านโดยไม่ใช้เงินเหมือนกัน แต่แรงจูงใจระหว่างการจำต้องทำแบบนั้นกับการเลือกที่จะทำแบบนั้นมันแตกต่างกัน เขารู้ซึ้งเรื่องนี้หลังจากบริษัทของพ่อล้มละลาย ก่อนหน้านั้นผมเป็นนักศึกษาและอยู่กับพ่อแม่ ที่อยู่และอาหารมีพร้อม เงินทั้งหมดที่หาได้จากการทำงานพิเศษ เขาก็จะนำไปทุ่มให้กับงานอดิเรก อย่างเช่นการฟังเพลง ชีวิตของเขาจึงมีความสุขเป็น2เท่า แต่แล้วชีวิตก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เนื่องจากบริษัทของพ่อล้มละลาย บ้านถูกขาย เขาก็จำเป็นที่จะต้องเช่าห้องอยู่คนเดียว เริ่มจากการติดลบ ไม่ใช่ศูนย์ เพราะต้องแบกรับหนี้สินส่วนหนึ่ง สิ่งที่ทำให้รู้ซึ้งในตอนนั้นคือ คนเราต้องใช้เงินจำนวนมากในการดำรงชีวิต แม้แต่เวลาที่อยู่แต่ห้องไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ยังต้องมีค่าเช่าห้อง แม้จะอยู่เฉยๆ พอเวลาผ่านไปท้องก็หิว ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องเสียค่าน้ำ เปิดไฟในตอนกลางคืนก็ต้องเสียค่าไฟ ตอนนั้นผมอยู่ในสภาพหมดทางเลือกในทุกด้านของชีวิต ในเมื่อแค่อยู่เฉยๆก็ต้องใช้เงิน และเงินในมือก็ติดลบ สิ่งที่ทำได้ก็มีเพียงทำงาน ยิ่งไปกว่านั้น การทำงานแบบคนทั่วไปไม่ได้ช่วยให้ลดหนี้ลงได้ ดังนั้นตอนกลางวันผมต้องทำงานเป็นพนักงานบริษัท ส่วนตอนกลางคืนทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ วันหนึ่งๆผมนอนประมาณ 2-3 ชั่วโมง นอกเหนือจากนั้นคือทำงาน ผมกินแค่ให้ท้องอิ่ม ไม่มีทางเลือกว่าวันนี้จะกินโน่น พรุ่งนี้จะกินนี่ ผมได้กินแต่ข้าวกล่องที่ร้านสะดวกซื้อที่ขายไม่หมด ทางเลือกที่พอมีอยู่อย่างดี ก็แค่ได้กินข้าวกล่องที่มีความหลากหลาย หรือข้าวกล่อง3สี ที่มีเนื้อ ไข่ ผัก การไม่มีทางเลือกในชีวิต คือการขาดอิสระ ตอนนี้ผมได้ลิ้มรสแล้วว่า ชีวิตที่ขาดอิสระนั้นน่าเวทนาเพียงใด และมันทำให้คนท้อแท้ได้ขนาดไหน ผมเริ่มเก็บเงินอย่างมุ่งมั่น เพราะว่าอยากจะหลุดพ้นจากชีวิตที่ไม่มีทางเลือก ชีวิตที่น่าสมเพชนี้ อันที่จริงกฎเรื่องเงินที่ผมได้แนะนำไปแล้ว เช่นเก็บเหรียญ500 เยน และถอนเงินจากธนาคารเดือนละ2ครั้ง ส่วนใหญ่ได้มาจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและมั่นคงตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ผมออกจากงานมาเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร มีทางเลือกในการดำรงชีวิต และทางเลือกในทุกด้านของชีวิตเพิ่มขึ้น เมื่อทางเลือกในตอนนี้เพิ่มขึ้น ต่อไปก็ถึงตาเพิ่มทางเลือกในอนาคต อนาคตจะใช้ชีวิตแบบไหนและจะอยู่อย่างไร ยิ่งมีอิสระมากเท่าไหร่ ทางเลือกก็ยิ่งไร้ขีดจำกัด และไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีอายุเท่าไหร่ ทางเลือกก็ยังอยู่เหมือนเดิม ผมคิดว่ายิ่งเรามีเงินมากเท่าไหร่ ทางเลือกก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่า แม้จะไม่มีเงิน ทางเลือกก็เพิ่มขึ้นได้ หากคุณมีการพลิกแพลง แต่การมีเงินย่อมมีทางเลือกได้หลากหลายกว่า นอกจากเงินจะเป็นความมั่งคั่งทางวัตถุแล้ว ยังหมายถึงการมีทางเลือกในชีวิต ถ้าเราได้ใช้ชีวิตท่ามกลางทางเลือกที่มากกว่าเดิม ก็จะอยู่ได้อย่างอิสระมากขึ้น ผมจึงเก็บเงินเพื่อให้ตัวเองได้มีชีวิตอิสระในอนาคตอันใกล้ จบบทที่3